สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีน HPV นะครับหรือที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินในชื่อของวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับ ที่สำคัญคือมันไม่ได้แค่ป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับมันยังป้องกันโรคอื่นๆได้อีกนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะครับที่ฉีดได้ผู้ชายก็ฉีดวัคซีนชนิดนี้ได้แล้วมันก็มีประโยชน์ซะด้วยนะครับมันมีประโยชน์อย่างไรนั้นคนไหนที่ต้องฉีดวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเชื้อไวรัส HPV ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ HPV เนี่ยย่อมาจากคำว่า Human Papilloma Virus นะครับแล้วไอ้ตัวไวรัสตัวนี้เนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดหลากหลายชนิดไปหมดนะครับแล้วแต่ละชนิดของมันเนี่ยก่อให้เกิดโรคที่ไม่เหมือนกันซะด้วยนะครับ ไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสชนิดที่มันไม่มีเปลือกหุ้ม ซึ่งเวลาที่เราบอกว่าไวรัสมันไม่มีเปลือกหุ้มในทางการแพทย์เราหมายความว่า แอลกอฮอล์จะไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ครับ แตกต่างจากไวรัสโควิดนะครับไวรัสโควิดเนี่ยมันจะมีเปลือกหุ้มเวลาที่เราทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์เราก็จะสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้แต่ถ้าเป็นเชื้อ HPV ซึ่งมันไม่มีเปลือกหุ้มแอลกอฮอล์นั้นไม่มีความหมายแต่อย่างใดเลยนะครับ แล้ว HPV เนี่ยมันมาจากไหนมันติดได้อย่างไรนะครับ HPV เนี่ยติดได้หลักๆ2ทางนะครับทางแรกคือทางเพศสัมพันธ์นะครับทางที่2ก็คือในช่วงที่คลอดลูกออกมานะครับถ้าแม่มีเชื้อตัวนี้อยู่ในช่องคลอดลูกก็จะสามารถได้เชื้อตัวนี้มาด้วยนะครับแล้วก็จะติดอยู่ ในทางเดินหายใจในช่องปากช่องคอแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วการที่ HPV เนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับแต่ละสายพันธุ์มันก็ทำให้เกิดโรคที่ไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นสายพันธุ์ที่1ที่2ที่4เนี่ยก็จะทำให้เกิดหูดที่ขาที่เท้าพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่า ชนิดที่มันก่อโรคที่มันอยู่ในวัคซีนที่เรารวมไปในวัคซีนเนี่ยนะครับมันมีทั้งหมด9อย่างด้วยกันนะครับวัคซีนที่ผมพูดถึงในวันนี้ก็คือวัคซีนที่ชื่อว่า Gardasil 9 หรือ Gardasil 9 สายพันธุ์นั่นเองนะครับโดยมันประกอบไปด้วยสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับก็คือสายพันธุ์ที่6กับ11 2ตัวนี้มันจะทำให้เกิดพวกหูดตามอวัยวะเพศนะครับหูดหงอนไก่บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ หูดหงอนไก่พวกนี้ มันมีชื่อทางการแพทย์ว่า Condyloma acuminata นะครับซึ่งหูดหงอนไก่ถ้าคนไหนเคยเป็นเนี่ยจะรู้ดีเลยนะครับว่ามันน่ารำคาญมากแล้วบางคนมันเจ็บมากมีเลือดออกได้นะครับแล้วมันก็ การรักษามันก็ไม่ค่อยที่จะหายขาดบางทีมันกลับมาเป็นใหม่ซ้ำได้อยู่เรื่อยๆบางครั้งก็ต้องไปป้ายยาไปยิงเลเซอร์ไปทำอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วมันก็ยังกลับมาเป็นได้อยู่ดีดังนั้นการที่เราป้องกันมันจะดีที่สุดนะครับอย่าให้เป็นขึ้นมาจะดีกว่านะครับ ตรงนี้สำคัญมาก นอกเหนือจากนี้นะครับ มันยังมีสายพันธุ์อื่นๆอีกซึ่งรวมอยู่ในวัคซีนกาดาซิล 9 คืออะไรบ้าง สายพันธุ์ต่อไปนี้ที่ผมจะพูดถึงนั้นก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้นะครับเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งทวารหนักนะครับ มะเร็งในช่องคลอด มะเร็งอวัยวะเพศในผู้ชายนะครับแล้วก็เป็นมะเร็งอวัยวะเพศผู้หญิงได้นะครับพวกนี้มันก่อให้เกิดมะเร็งต่างๆได้หมดนะครับคืออะไรบ้าง ก็จะมี ชนิดที่16กับ18นะครับ16 18 31 33 45 52 58นะครับพวกนี้เป็นพวกที่สำคัญมากๆในการก่อมะเร็ง นะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะครับเราต้องรู้ว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยมากๆเลยในผู้หญิงนะครับและที่สำคัญคือมะเร็งปากมดลูกเกือบ 100% เราจะเรียกว่า 100% เลยก็ได้นะครับเกิดมาจากเชื้อ HPV นั่นเองนะครับเกิดจากเชื้อ HPV นะครับแล้ว HPV ที่รวมอยู่ในวัคซีนกาดาซิล 9 เนี่ยนะครับ มันสามารถป้องกันมะเร็งได้สักประมาณ 90% นะครับ 90% ของมะเร็งปากมดลูกนะครับจะเกิดจากเชื้อไวรัสซึ่งถูกรวบรวมอยู่ในการป้องกันของวัคซีนตัวนี้นะครับคือสายพันธุ์ที่ 16 กับ 18 เนี่ยรวมกันและ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูกสักประมาณ 70% นะครับ อีก 19% จะเป็นสายพันธุ์อื่นๆที่อยู่ในตัววัคซีนที่ครอบคลุมในตัววัคซีนนะครับก็คือ31 33 45 52 58 พวกนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 19% ดังนั้นถ้าเรารวมทั้งหมดที่มีอยู่ในวัคซีนกาดาซิล 9 นะครับก็จะป้องกัน มะเร็งปากมดลูกได้สักประมาณ เกือบ 90% นะครับแต่แน่นอนว่าอีก 10% นั้นมันก็จะเป็น HPV ตัวอื่นซึ่งไม่ได้ถูกรวมเข้าอยู่ในวัคซีนนะครับมันก็เลยป้องกันอะไรไม่ได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากนี้คือมันไม่ได้ป้องกันแค่มะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงนะครับในผู้ชายก็เหมือนกันนะครับมันสามารถป้องกันมะเร็งทวารหนักได้นะครับมะเร็งทวารหนักก็เป็นในผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายได้นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอก เชื้อ HPV เนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ติดมาในตั้งแต่ตอนคลอดเนี่ยก็จะติดทางเพศสัมพันธ์นะครับสองอย่างนี้มันมีความสำคัญอย่างไรบ้างผมจะเล่าให้ฟังก่อนอย่างนี้นะครับคือถ้าเป็นในเด็กที่คลอดออกมาจากแม่ที่มีเชื้อ HPV นี้ มันจะสามารถติดเชื้อ HPV เข้ามาอยู่ในช่องปากช่องคอทางเดินหายใจได้นะครับส่วนมากมักจะเป็น HPV สายพันธุ์ที่ 6 กับ 11 ซึ่งก็อยู่ในวัคซีนกาดาซิล 9 เหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวเชื้อ2ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดเป็นหูดอยู่บริเวณสายเสียงเส้นเสียงของเด็กทารกนะครับทำให้เด็กมีอาการไอได้มีเสียงเปลี่ยนได้แล้วที่สำคัญคือการไอเอาไอ้ตัวพวกนี้นะครับออกมาบางคนมันแพร่เชื้อได้นะครับแล้วถ้าเด็กบางคนสำลักเอาเชื้อหูดตัวนี้เข้าไปในปอดก็จะเป็นหูดที่อยู่ในปอดซึ่งมันอันตรายมันรักษาลำบากบางทีก็ไม่หายด้วยนะครับทำให้ปอดเนี่ยมันโดนทำลายกลายไปเป็นพังผืดนะครับกลายไปเป็นซิสอยู่ในปอดแล้วก็ พวกนี้มันรักษาไม่ได้นะครับที่สำคัญนะรักษาไม่ได้นะดังนั้นเราต้องป้องกันก่อนที่แม่จะมีเชื้อพวกนี้อยู่แล้วก็ไปแพร่ให้ลูกนะครับอันนี้สำคัญมาก อันที่2คืออย่างที่บอกแพร่ทางเพศสัมพันธ์นะครับเพศสัมพันธ์ จะเป็นแบบ heterosexual homosexual สามารถแพร่ได้หมดก็คือถ้าเป็นหญิงชายอันนี้แน่นอนถ้าผู้ชายมีเชื้อก็แพร่ให้ผู้หญิงได้ผู้หญิงมีเชื้อก็แพร่ให้ผู้ชายได้นะครับแล้วก็เชื้อพวกนี้ไม่ใช่ว่าแสดงอาการในผู้หญิงอย่างเดียวนะครับมันสามารถแสดงอาการในผู้ชายได้ด้วยนะครับผู้ชายก็จะเป็นมะเร็งองคชาตได้เป็นมะเร็งที่ทวารหนักได้เป็นมะเร็งของอัณฑะ ถุงหุ้มอัณฑะได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นมันแปลว่า เฮ้ยมันไม่ได้สำคัญแค่ผู้หญิงละมันสำคัญในผู้ชายด้วยผู้ชายก็ติดไปผู้หญิงได้ผู้หญิงก็ติดมาที่ผู้ชายได้นะครับ และผู้ชายด้วยกันเองถ้าเกิดว่าเราเป็นรักร่วมเพศนะครับหรือเป็น LGBT นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันสามารถที่จะถ่ายทอดเชื้อตัวนี้สู่กันได้นะครับ และแน่นอนไม่ใช่มีแค่เรื่องของอวัยวะเพศนะครับคือ เชื้อตัวนี้เนี่ย มันสามารถติดเข้าไปในช่องปากช่องคอได้แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่ามีการร่วมเพศมีการทำรักกันด้วยการใช้ปากนะครับเชื้อพวกนี้มันสามารถเข้าไปในปากได้แล้วมันเกิดอะไรครับ มะเร็งในช่องปากมะเร็งในช่องคอได้ครับ ทั้งหมดนี้ มันป้องกันได้ด้วยถุงยางอย่างเดียวไหมครับไม่ได้ครับป้องกันได้ด้วยถุงยางไม่ได้นะฮะ ตรงนี้สำคัญตรงนี้เพราะว่าเชื้อมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ตรงองคชาตมันอาจจะอยู่บริเวณอื่นก็ได้ตรงก้นหรือตรงผิวหนังบริเวณข้างๆก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ย มันออกมา จากปลายองคชาตแล้วปนเปื้อนอยู่แถวบริเวณข้างเคียงก็ได้ในผู้หญิงก็เหมือนกันออกมาจากบริเวณอวัยวะเพศแล้วก็ปนเปื้อนอยู่บริเวณข้างๆก็ได้นะครับดังนั้นพวกนี้มันสามารถที่จะติดกันง่ายมากเลยนะครับแล้วก็เป็นมะเร็งในอนาคตได้ ทีนี้มาถึงว่า วัคซีนตัวนี้พอเรารู้แล้วเฮ้ยมันป้องกันไอ้เรื่องพวกนี้ได้นะ แล้วคนไหนที่จะต้องฉีดแล้วฉีดแล้วมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าท่านมีเชื้อพวกนี้อยู่แล้วนะครับการฉีดวัคซีนมันไม่ได้ทำให้เชื้อ HPV หายไปจากร่างกายของท่านนะครับมันไม่หายนะครับ เชื้อ HPV เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาที่เราติดเข้ามานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเชื้อมันมักจะถูกร่างกายกำจัดไปในเวลาประมาณสักปีหนึ่งนะครับในช่วงปีหนึ่งที่มีเชื้อเข้ามาในร่างกายเนี่ยบางคนกำจัดได้แล้วมันก็หายไปนะครับแต่ บางคนกำจัดไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงนั้นเรื้อรังนี่แหละครับที่จะทำให้กลายไปเป็นหูดหรือเป็นมะเร็งตรงบริเวณอวัยวะเพศได้นะครับตรงนี้สำคัญนะฮะ และเราก็บอกไม่ได้หรอกครับว่าคนไหนจะกำจัดได้คนไหนจะกำจัดไม่ได้นะครับ ถ้าท่านเคยเป็น HPV ติดมาแล้วนะครับสมมุติว่าในกาดาซิล9สายพันธุ์เนี่ยท่านติด HPV มาสัก2สายพันธุ์นะครับแล้วท่านไปฉีดวัคซีนกาดาซิล9ไอ้2สายพันธุ์ที่ท่านติดมาเนี่ยมันจะไม่หายไปไหนนะครับวัคซีนไม่สามารถทำให้ไอ้2สายพันธุ์ที่ท่านเป็นอยู่ มันหายได้มันไม่ได้ทำให้มันหายเร็วขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้มันกำจัดไปได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่า HPV อีก7สายพันธุ์ที่รวมอยู่ในวัคซีนนั้น ท่านจะสามารถป้องกันมันได้ อัตราการสำเร็จในการป้องกัน HPV ที่รวมอยู่ในวัคซีนเนี่ยอยู่ที่ 99% ซึ่งสูงมากๆนะครับ ประสิทธิภาพมันสูงมากๆเลยนะครับตรงนี้สำคัญมากๆ ทีนี้ ปัจจุบันเนี่ยนะครับวัคซีน HPV สามารถฉีดให้ได้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบขึ้นไปนะครับ 9 ขวบขึ้นไป แล้วก็โดยทั่วไปที่อเมริกาเนี่ยอายุประมาณสัก 11-12 เราจะแนะนำให้ฉีดวัคซีนตัว HPV กันแล้วนะครับ และที่สำคัญคืออย่างที่บอก มันติดทางเพศสัมพันธ์ซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเราแนะนำว่ารีบฉีดก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกจะดีที่สุด เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปได้เชื้อมาจากการมีเพศสัมพันธ์แล้วไอ้เชื้อที่เราได้มาเนี่ยนะครับวัคซีนมันจะไม่สามารถไปทำอะไรมันได้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ การฉีดนั้นมันจะมีแบ่งแยกตามอายุนะครับ เช่นถ้าท่านฉีดตั้งแต่อายุ ต่ำกว่า 15 ปี จะฉีดแค่ 2 เข็มเท่านั้นเองนะครับ ฉีดวันนี้แล้วก็อีกสักประมาณสัก 6 เดือนเนี่ยไปฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกินอายุ 15 ขึ้นไปแล้วนะครับ จะต้องฉีดทั้งหมด 3 เข็มด้วยกันนะครับ คือฉีดวันนี้เว้นไปอีกสักประมาณ 1-2 เดือนแล้วเข็มที่2นะครับ หลังจากนั้นพอเดือนที่ 6 ก็เข็มที่ 3 นะครับ แต่ถ้ามีโรคภูมิต้านทานบกพร่องไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่จะต้องฉีด 3 เข็มเสมอนะครับ ทั่วไป วัคซีนตัวนี้เนี่ยจะฉีดในช่วงอายุ 9 ถึง 26 ปีนะครับ 9 ถึง 26 ปีเป็นช่วงที่เรามีวิจัยว่ามันได้ประโยชน์แน่ๆนะครับ แต่ถามว่าเฮ้ยถ้าเราอายุเกิน 26 ปี แล้วเราอยากจะฉีดล่ะได้หรือเปล่านะครับ มันก็ต้องมาพิจารณาหลายๆ อย่างอย่างหนึ่งนะครับ ข้อแรกถ้ามันเกินอายุ 26 ปีไปแล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าประกันอาจจะไม่จ่ายให้นะครับ ประกันจะไม่ครอบคลุม เพราะว่ามันถือว่าเลยในช่วงนั้นมา แต่ก็ยังมีประโยชน์ในบางคนก็คือคนที่ ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อน หรือเคยมีแต่ว่าอาจจะมีคู่นอนไม่เยอะนะครับ ก็แปลว่าอาจจะได้รับเชื้อ HPV มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่หลากหลายสายพันธุ์ เราหวังว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะสามารถป้องกันสายพันธุ์ที่ท่านไม่เคยได้เจอมาก่อนเลย ถ้าในอนาคตเกิดไปแต่งงานแล้วก็เกิด มีสามีมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเป็นผู้ชายก็ไปมีภรรยาในอนาคตแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถป้องกันการติดไปมาระหว่างคู่รักทั้งคู่ได้นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่อายุเกิน 26 ปีแล้วอาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับ อาจจะนะครับไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องมีประโยชน์นะ ทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเราเคยเป็น HPV มาก่อนแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยมันไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์ที่เรามีอยู่ให้มันหายไปได้ หรือว่าทำให้มันดีขึ้นได้นะครับ เราก็ไม่ได้ป้องกันสายพันธุ์พวกนั้นในอนาคต เอ๊ะเราแบบนี้เราต้องไปตรวจ HPV ก่อนหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่ได้จำเป็นนะครับ ไม่ได้จำเป็นปกติเราพิจารณาจากประวัตินะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะไปตรวจเชื้อ HPV ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่จะตรวจง่ายกว่าในผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผู้หญิงเวลาที่เราไปตรวจ ภายในประจำปีเนี่ยก็จะสามารถเอาสิ่งคัดหลั่งที่อยู่ในช่องคลอดนะไปตรวจ PCR หาเชื้อ HPV ได้ว่าท่านมีตัวไหนอยู่บ้างนะครับถ้าบังเอิญโชคร้ายมีครบทุกตัวเลยที่อยู่ในวัคซีนอันนั้นไม่ต้องฉีดแล้วครับฉีดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้ามันมีแค่บางตัวอันแน่นอนการฉีดวัคซีนก็อาจจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกหรือว่าพวกหูดหงอนไก่หูดต่างๆนะครับที่เกิดจากเชื้อตัวอื่นซึ่งวัคซีนมันครอบคลุมได้นะครับ HPV ในผู้ชายเนี่ยตรวจได้ไหมตรวจได้แต่มันยากหน่อยนะครับยากลำบากเพราะว่ามันจะต้องเอาสิ่งคัดหลั่งออกมาจากท่อปัสสาวะผู้ชายนะครับซึ่งอาจจะบางคนก็ทำได้บางคนก็ทำแล้วก็มีการเจ็บตัวนะครับมากหน่อยนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยการตรวจในผู้ชายอาจจะให้ผลลบลวงก็ได้เพราะว่าเชื้อมันอาจจะอยู่ลึกเข้าไปข้างในในท่อปัสสาวะซึ่งเราไปไม่ถึงนะครับเราก็อาจจะเอาเฉพาะตรงปลายอวัยวะเพศมาตรวจซึ่งมันก็อาจจะไม่เจอเชื้อก็ได้นะครับดังนั้นก็จะมีปัญหาได้และอีกบริเวณหนึ่งซึ่งสามารถตรวจหาเชื้อได้ก็คือบริเวณทวารหนักนะครับพวกนี้ก็สามารถตรวจได้ในหลายๆคนนะครับแต่ในช่องปากเราปกติเราจะไม่ตรวจหาเชื้อ HPV กันนะครับอาจจะมีข้อยกเว้นบางอย่างเท่านั้นเองเช่นว่าเราสงสัยรอยโรคต่างๆในปากนะครับหรือว่าเด็กที่เขามีตุ่มที่สายเสียงที่คิดว่าเกิดจากตัวหูดพวกนี้เราก็จะเอาพวกนั้นไปตรวจนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะเตือนหมอหรือว่าเตือนพวก คนที่ต้องดูแลเรื่องโรคหูดบ่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาที่หูดที่เป็นที่เท้านะครับหรือว่าที่เป็นที่สายเสียงพวกนี้วิธีในการรักษาคือ ต้องไปจี้ไฟฟ้านะครับการจี้ไฟฟ้าให้หูดพวกนี้มันหายเนี่ยมันจะทำให้ตัวเชื้อไวรัสหูดเนี่ย กระจายออกมาอยู่ในอากาศ แล้วถ้าเราหายใจเข้าไปแล้วล่ะก็ได้เป็นเรื่องเลยครับหูดเข้าไปในตัวเราเรียบร้อยแล้วมันก็จะไปก่อโรคในทางเดินหายใจดังนั้นเนี่ย แพทย์คนไหนที่จำเป็นจะต้องดูแลเรื่องหูดพวกนี้โดยเฉพาะแพทย์หูคอจมูกแพทย์โรคปอดที่ต้องเข้าไปดูในสายเสียงว่ามีอะไรหรือเปล่าเราไปจี้อะไรพวกนี้นะครับ จะต้องใส่ N95 ใส่แว่นที่ดีๆเลยนะครับในการป้องกันไม่ให้ว่าพวกนี้มันเข้ามาโดนได้แล้วก็ถ้าเป็นหูที่เท้าเราไปจี้เนี่ยแน่นอนว่าคนที่อยู่ใกล้ๆนะหายใจพวกนั้นเข้าไปได้เหมือนกันนะครับอาจจะไปก่อโรคได้ดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ งั้นโดยสรุปนะครับ HPV นั้นมีหลากหลายสายพันธุ์ไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ด้วยแอลกอฮอล์นะครับแต่ละสายพันธุ์ก็ก่อโรคที่มันไม่เหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นโรคหูดนะครับมีได้ตั้งแต่โรคหูดหงอนไก่หูดตรงผิวหนังนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับมะเร็งอวัยวะเพศในผู้ชายในผู้หญิงมะเร็งที่ถุงหุ้มอัณฑะมะเร็งที่ก้นมะเร็งที่ทวารหนักมะเร็งในช่องปากช่องคอได้นะครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดได้เราควรจะต้องไปฉีดวัคซีนถ้าเราอายุเกิน9ขวบขึ้นไปนะครับถึงอายุ26ปีนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แนะนำให้ฉีดได้โดยเฉพาะถ้าท่านไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนการฉีดมันก็จะป้องกันในอนาคตได้ดี มากนะครับ แล้วก็ในผู้ชายก็ยังมีประโยชน์อยู่ ถ้าหากเกินอายุ 26 ไปแล้วนะครับ ก็จะต้องมาพิจารณาเป็นรายๆไป ถ้าท่านไม่คิดจะมีเพศสัมพันธ์อีกเลยตลอดชีวิต อันนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปฉีดมันนะครับ ฉีดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ถ้าท่านคิดว่าอาจจะมีโอกาสมีเพศสัมพันธ์ในอนาคต การฉีดก็จะป้องกันพวกนี้ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าเกิน 26 ไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ประกันไม่ค่อยจ่ายแล้วนะครับ เพราะว่าประกันเขาดูกันที่อายุ9ถึง10 9ถึง26 ปีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเรื่องพวกนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ